One two two two. ไม่เสียงบอก Check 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 one two. Check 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 one two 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 two. ทดสอบทดสอบ
ว่างไหมหันครับ
ทดสอบทดสอบทดสอบเช็คเช็ค อ่าวันนี้เฮากาสิ มา test กลองของ ทีมนักอุบลแบนด์นะครับ เหมือนเดิมครับ ไม่ตัวเดิม มาดูกันความแตกต่างระหว่างอ่าแต่ละทีมนะครับดนตรีแต่ละทีม
น้อยน้อยน้อยขาไม่มาตั้งริมฝั่งหนองหานขึ้น
ดูนะครับ ดูที่กราฟนะครับ โฟกัสป่ะครับ โฟกัสป่ะมันโฟกัสป่ะ ยับยับบนบนครับ
ข้างหลังครับ
ดูครับ ดูครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ ดู
วัดบ่ครับ
ได้เลยครับ ชึบชึบ นี่คือได้เลยครับ นี่บ่ได้เห็นยังเลย นี่เบิ้งเนี่ยเบิ้งกราฟเนี่ย ดูกราฟคือได้เลยนี่ เดี๋ยวผมจะลองปล่อยให้ฟังนะครับ อ่า
ครับผม
ฟังเสียงครับ ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงนะครับ ฟังนะครับ แต๊บแต๊บเลยนะครับ ได้ยินไหมครับ
ไม่ใช่อะไรหน้ากระเดืองแตกนะครับ
อ๋อนี่ก็หลุดนะ กระย้อนมันมันได้ล่มดูครับ อ่าพ่อครับ ไปทางอื่นต่อ โอเคครับได้หน้าที่เหรอ มาดูกระเดื่องนะครับ ฟังฟังครับ ฟังครับ ฟังนะครับ ฟังนะครับ หันไป แท็บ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 มาดูกราฟครับ ดูกราฟ ดูกราฟครับ เอากราฟมาขึ้น อ่า เห็นนะ เอาไปต่อเลยครับ นี่สแนปฟังครับ ไปเลยครับ ไปเลย เลยไปเลย ไอ เพลงนี้คิดไว้เลยครับพ่อครับ มัน
มันป่าง
มันเผาหมด เก่งเก่ง เออ เออ โอ้ซื้อไปซะ เดี๋ยวนะมันคือ ดีไหมครับพ่อทำพ่อทำ อ่ะโอเคถ้าดีก็ดีให้เอาอยู่ อ่ะ ขอสักเพลงครับขอสักเพลง เอาสักเพลงครับ กระเป๋าแท็กซี่ก็ได้ ไอ้สี่ห้อง ไอ้สี่ห้อง กระเป๋าแท็กซี่ก็เป็นยัง เปิดแค่นิดเดียวครับเปิดแค่นิดเดียวเองครับไม่ถึงเลขศูนย์เลยครับ ชัดปะชัดปะ โอเคปะ โอเคปะ โอเค
ฮะ บ่บ่ น่าจะเป็นมื้ออื่นพู้นน่ะ
โอเคครับ โอเค โอเคครับพ้อกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไป